สิบ ปีต่อมาเด็กคนนั้นจะพาเธอไปเจอกับความลับที่เธอซ่อนไว้ทั้งชีวิต ความลับที่อาจทำลายทุกอย่างกลางรายการทีวีสด สาวจนคนหนึ่งชื่อ แก้ว เธออาศัยอยู่ในสลัมท้ายเมือง หลังคาบ้านมีรูรั่ว พื้นไม้ผุเกือบทุกแผ่น เช้าวันหนึ่งขณะเธอกำลังคุ้ยถังขยะหาเศษอาหาร เธอได้ยินเสียงร้องเบาๆ เหมือนแมว แต่แผ่วกว่า สั่นไหวด้วยความหนาว แก้วเอื้อมมือไป ในถังขยะสกปรกนั้น เต็มไปด้วยเศษเนื้อเน่า และน้ำเหลวเปียกแฉะ ใต้กองผ้าขี้ริ้ว เธอพบเด็กทารกคนหนึ่ง ตัวแดงเรื่อ ดวงตาหวาดกลัว มือเล็กๆกำแน่น เธอชะงัก หัวใจเต้นแรง กลิ่นเลือดและกลิ่นเน่าโชยแต่จมูก เด็กคนนั้นยังหายใจ เบาแต่ชัดเจน เธอหยิบเขาขึ้นมาแนบอก แม้เสื้อผ้าตัวเองจะเปื้อนไปด้วยขยะ เธอตัดสินใจพาเด็กกลับบ้าน เลี้ยงดูเขา แม้จะไม่มีอะไรเลย นอกจากหัวใจ เธอตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่า เหนือ เหนือโตขึ้น เป็นเด็กเงียบขรึม ฉลาดเกินวัย แววตาของเขามักสั่นไหวทุกครั้งที่ถามถึงพ่อแม่ แก้วไม่เคยพูดความจริง มีเพียงคำตอบสั้นๆ ว่าเขาถูกทิ้ง และเธอเก็บมาเลี้ยง ยี่สิบ ปีผ่านไป เหนือกลายเป็นนักพูดชื่อดัง มีแฟนคลับนับล้าน และวันหนึ่ง เขาถูกเชิญไปรายการทีวีชื่อดัง ในรายการ เขาขอเชิญแม่ของเขามานั่งข้างๆ แก้วนั่งลงด้วยท่าทีเกรง มือของเธอสั่นเล็กน้อย พิธีกรถามเหนือ ว่าอยากพูดอะไรกับแม่บ้าง เหนือยิ้ม หันมามองเธอ ก่อนจะหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา เขาเริ่มอ่าน เสียงของเขาชัด นิ่ง และเต็มไปด้วยพลัง ผมค้นความจริงทั้งหมดแล้วครับ วันนั้นแม่ไม่ได้เก็บผมจากถังขยะ แม่คือคนที่เอาผมไปทิ้ง แก้วชะงัก เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ มือเย็นจนชา ภาพในวันนั้นหวนกลับมา เธอจำได้ว่ากำลังร้องไห้ อุ้มเด็กที่เพิ่งคลอด เดินฝ่าสายฝนไปยังถังขยะ แม่ในตอนนั้นคงสิ้นหวังมาก แต่แม่ในวันนี้ยังยืนอยู่ตรงนี้ ผมรู้ความจริงแต่ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อประณามแม่ ผมมาที่นี่เพื่อขอบคุณ แก้วน้ำตาไหล เธอกำมือแน่น เสียงผู้ชมเงียบสนิท เหนือเดินเข้ามา ก้มลงกราบที่ตักเธอ ใบหน้าของเขาแนบกับตักอันสั่นไหว เธอร้องไห้ หนัก จนแทบหายใจไม่ทัน เสียงสะอื้นดังก้องไปทั้งสตูดิโอ กล้องจับภาพใบหน้าเธอ น้ำตาท่วมแก้ม ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นระริก พิธีกรยืนนิ่ง ไม่เอ่ยคำใด ผู้ชมบางคนเริ่มร้องไห้ตาม บรรยากาศแน่นขนาดด้วยความรู้สึก เหนือเงยหน้าขึ้น สายตาของเขามั่นคง แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน แม่เคยเลือกจะทิ้งผม แต่แม่ก็เลือกจะกลับไปหา แม้จะสายไปนิดหนึ่ง แต่มันเปลี่ยนชีวิตผมทั้งชีวิต เสียงผู้ชมปรบมือ ช้า แต่หนักแน่น แก้วมองลูกชาย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกแหวกกลางความมืด เพื่อเจอแสงสว่างที่เธอไม่คิดว่าจะมีสิทธิ์ได้เห็นอีก เธอยื่นมือไปจับหน้าของเขา ลูบเบาๆเหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป แม่ขอโทษ เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เหนือพยักหน้า ราวกับได้ยินชัดเจนทุกคำ เขาหันไปมองกล้อง พูดต่อด้วยเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยเจตนา ผมไม่เคยอยากให้ใครรู้ว่าแม่เคยทิ้งผม แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่เลือกกลับมาเลี้ยงผมต่อ นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนผมจากคนที่ถูกทิ้งเป็นคนที่มีคุณค่า เสียงสะอื้นจากผู้ชมเริ่มถี่ขึ้น บางคนเอามือปิดปาก บางคนกอดกันแน่น แสงไฟในสตูดิโอเริ่มสว่างขึ้น แต่หัวใจของแก้วยังจมอยู่ในห้วงอารมณ์ เธอจำได้ คืนฝนนั้น เสียงฟ้าร้อง กลิ่นดินเปียก มือของเธอเย็นเฉียบ ตัวสั่นเทิม เธอคิดว่าไม่มีทางเลี้ยงเด็กได้ เธอคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแม้แต่จะเป็นแม่ แต่วันนี้ ลูกชายเธอ กำลังทำให้เธอรู้ว่าเธอมีความหมาย เธอหลับตา น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงบนตัก เบา แต่หนักแน่นในความรู้สึก และในวินาทีนั้นเอง ประตูหลังเวทีก็เปิดออกอย่างช้าๆ มีบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังรออยู่ด้านหลัง แสงจากหลังเวทีสาดเข้ามา คนทั้งสตูดิโอหันไปมอง เสียงปรบมือหยุดลงในพริบตา อุณหภูมิในห้องดูจะลดต่ำลงอย่างไร้เหตุผล ชายชราผู้หนึ่ง เดินออกมาช้าๆ ไม้เท้าในมือกระแทกพื้นเป็นจังหวะ เสียงนั้นก้องสะท้อนในความเงียบ ดวงตาเขาแหลมคม ทว่าเต็มไปด้วยความเศร้า ใบหน้าของเขาซีด ริมฝีปากสั่น พิธีกรหันไปมองทีมงาน ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนี้คือใคร เขาไม่ได้อยู่ในสคริปต์ ไม่มีใครเชิญเขามา แก้วมองชายชรา ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด มือที่จับตักลูกเริ่มสั่น ไม่จริง เสียงเธอเบาราวกระซิบ พ่อของเหนือ ชายชราหยุดยืนตรงหน้า เขามองไปที่เหนือ ก่อนจะหันมามองแก้ว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เธอไม่เคยบอกเขาใช่ไหม เสียงของเขาแตกพร่า เจ็บ และกดไว้ด้วยความเครียดแค้น เหนือยืนขึ้น หันมองแม่ แล้วหันกลับไปหาชายชรา คุณเป็นใคร เขาถามด้วยน้ำเสียงแข็ง ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นมือออกมา ช้าๆ สั่นๆ พ่อของแก เสียงกระซิบดังในหมู่ผู้ชม กล้องจับภาพสีหน้าของเหนือ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนถูกผลักด้วยแรงลม ผมไม่เคยรู้จักคุณ ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณ แล้วคุณโผล่มาทำไมตอนนี้ ชายชราหัวเราะ แห้งแล้ง และขมขื่น เพราะฉันคืออีกครึ่งหนึ่งของความจริง ความจริงที่แม่นายไม่เคยกล้าพูด แก้วหลับตาแน่น น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเธอสั่นสะท้าน อย่าทำแบบนี้ เธอพูดเบา แต่ชัดเจน เขาไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้เรื่องคืนนั้น เหนือหันขวับ เรื่องอะไร แม่ เรื่องอะไร ชายชรายิ้ม รอยยิ้มเจ็บปวดและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน ก็เรื่องที่แม่แกไม่ได้ทิ้งแกเพราะความจน แต่เพราะแม่แกพยายามหนีจากฉัน ทุกเสียงเงียบ อากาศหนาวเย็นลงอีกครั้ง เหนือยืนนิ่ง เหงื่อเริ่มไหลซึมตามไรผม เพราะฉันไม่ใช่แค่พ่อที่หายไป แต่ฉันเคยเป็นฝันร้ายของทั้งแม่แกและตัวแกเอง ผู้ชมในสตูดิโอเริ่มเคลื่อนไหว เสียงฮือฮาดังกระซิบไปทั่วห้อง ทีมงานรีบตัดภาพไปยังมุมกว้าง แต่กล้องหลักยังจับอยู่ที่สีหน้าของเหนือ เขายืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แก้วก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงพื้น ร่างของเธอสั่นไหวราวกับถูกพายุภายในกระหน่ำซ้ำ ชายชราเดินเข้าไปใกล้ ดวงตาเขาแดงก่ำ เสียงในลำคอแหบพร่า ฉันเคยทำร้ายแม่แก ฉันเคยทำให้เธอกลัวจนต้องหนี และตอนที่เธอมีแกเธอรู้ว่าเธอไม่มีวันปกป้องแกจากฉันได้ เสียงของเขาสะท้อนก้องในความเงียบ ทุกคนในห้องต่างเฝ้ารอฟัง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เหนือค่อยๆหันไปหาแม่ น้ำตาคลอในดวงตา แม่ มันจริงเหรอ แก้วเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บ เต็มไปด้วยความกลัวที่ฝังรากลึกมานานนับปี แม่ขอโทษ แม่แค่อยากให้ลูกปลอดภัย แม่ถึงได้ยอมทิ้งลูกไว้ เสียงของเธอสั่นสะท้าน แม่คิดว่าถ้าแม่ตายไปเขาจะไม่ตามหาอีก แต่แม่ไม่ตายแม่เจอลูกอีกครั้งแม่ถึงได้รู้ว่าพระเจ้ามีจริง เหนือกัดฟันแน่น มือกำเป็นหมัด หัวใจของเขาเต้นแรง ความเจ็บปวดความสับสนและความรักพุ่งเข้าใส่เขาพร้อมกัน ชายชราเอื้อมมือมา เหมือนจะจับแขนลูกชาย แต่เหนือปัดออก อย่าแตะผม คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเรียกตัวเองว่าพ่อ ชายชราหยุดนิ่ง ดวงตาเขาวูบไหว เหมือนจะพูดอะไรอีก แต่ก็เงียบ เหนือหันไปหาแม่ คุกเข่าลงต่อหน้าเธอ ใบหน้าเขาเปียกไปด้วยน้ำตา แม่ไม่ต้องขอโทษอีกแล้ว ผมเข้าใจ ผมขอโทษที่ทำให้แม่ร้องไห้ต่อหน้าคนทั้งประเทศ เสียงสะอื้นของแม่กับลูกประสานกัน คนในห้องเงียบงัน น้ำตาหลายคนไหลโดยไม่รู้ตัว และในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะคลี่คลาย เสียงโทรศัพท์ของหนึ่งในทีมงานก็ดังขึ้น เจ้าตัวรีบหยิบขึ้นมา ก่อนจะหันไปกระซิบพิธีกรด้วยสีหน้าซีดเผือด พิธีกรขมวดคิ้ว รับสาย ฟังไปเพียงไม่กี่วินาที ก่อนจะวางสายอย่างรวดเร็ว แล้วหันไปมองเหนือด้วยแววตาเปลี่ยนไป คุณเหนือ คุณต้องไปกับเราเดี๋ยวนี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านของคุณ เหนือชะงัก เขาหันขวับไปมองพิธีกร คิ้วขมวด หัวใจเต้นถี่รัว เกิดอะไรขึ้นครับ เสียงเขาเครียด ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบโดยไร้สาเหตุ พิธีกรไม่ตอบทันที เขามองไปยังทีมงาน ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ชายร่างสูงในชุดสูทเข้ามาประคองเหนือ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด และนิ่งจนน่ากลัว เราต้องไปตอนนี้ครับ เหนือมองหน้าแม่ แก้วลุกขึ้นช้าๆ มือของเธอคว้ามือเขาไว้แน่น แม่ไปด้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะไม่ปล่อยให้ลูกเผชิญมันคนเดียว ชายชราหยุดยืนอยู่ที่เดิม มองสองแม่ลูกเดินจากไป แววตาเขาเปลี่ยนเป็นเศร้าลึก และหวาดกลัว ไม่นานนัก รถตู้คันหนึ่งพุ่งทะยานออกจากสถานี ไฟฉุกเฉินเปิด แซงรถทุกคันบนถนน ระหว่างทาง ไม่มีใครพูดอะไร เสียงเครื่องยนต์ดังกลบความเงียบที่อึดอัด เหนือมองโทรศัพท์ของตัวเอง หน้าจอขึ้นแจ้งเตือนหลายสายที่ไม่ได้รับ จากเพื่อนบ้าน จากตำรวจ จากหมายเลขที่เขาไม่รู้จัก เขากลืนน้ำลาย ความรู้สึกไม่ดีกัดกินหัวใจ จนกระทั่ง รถหยุดหน้าบ้านของเขา แถวนั้นถูกปิดล้อมด้วยตำรวจ แสงไฟวูบวาบสีแดงน้ำเงินสาดไปทั่วบริเวณ มีเสียงวิทยุแทรกเป็นระยะ บ้านของเขา ประตูเปิดอ้า มีรอยเลือดเลอะตามพื้นเฉลียง กลิ่นคาวโชยมาตามลม เหนือก้าวลงจากรถ ขาแทบไม่มีแรงพยุงตัว แม่ของเขารีบเดินตามหลัง มือของเธอกำแขนเขาแน่น เกิดอะไรขึ้นครับ เขาตะโกนถามตำรวจนายหนึ่ง ตำรวจหันมา สีหน้าเคร่งเครียด คุณเหนือใช่ไหมครับ เหนือพยักหน้า เราได้รับแจ้งเหตุจากเพื่อนบ้านว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง เมื่อเข้าไปตรวจสอบเราพบบางอย่างในห้องของคุณ อะไรครับ เจออะไร ตำรวจไม่ตอบ แต่ผายมือให้เหนือเดินตามเข้าไป ภายในบ้าน ห้องนั่งเล่นกระจัดกระจาย เหมือนมีการต่อสู้ บนผนังห้อง มีข้อความเขียนด้วยเลือด ลายมือสั่นไหว แต่ชัดเจนทุกคำ ความจริงมันยังไม่หมด เหนือยืนตัวแข็ง ดวงตาจับจ้องข้อความนั้น ตัวอักษรสั่นไหวในสายตา เหมือนจะขยับได้ มือของเขากำแน่น เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ หัวใจเต้นแรง เสียงเต้นของมันดังจนกลบเสียงอื่น แม่ของเขายกมือขึ้นปิดปาก ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ตำรวจพาเขาเข้าไปต่อในห้องนอน ภายในห้อง มีรอยเลือดหยดเรียงเป็นทาง นำไปสู่ลิ้นชักใต้เตียง เจ้าหน้าที่เปิดมันออก และชะงักไปชั่วครู่ ด้านใน มีสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง เก่า ขาด เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนยุ่งเหยิง เหนือรับมันมาด้วยมือสั่น เขาเปิดดูหน้าแรก ตัวหนังสือเป็นลายมือของแม่เขาเอง บันทึกของฉันในคืนที่อยากตายไปพร้อมลูก เขาเงยหน้าขึ้น มองแม่ด้วยความตกใจ แต่เธอหลบตา เหมือนมีบางอย่างยังพูดไม่ได้ เขาอ่านต่อ เนื้อหาในสมุดเล่มนั้น เล่าถึงคืนที่แก้วถูกชายชราทารุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเธอแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะหายใจ ในหน้าถัดไป มีข้อความที่ทำให้มือของเหนือเย็นเยียบ เขาไม่ใช่แค่พ่อของลูกเขาคือคนที่ฆ่าฉันตายครั้งแรก และฉันคิดว่าเขาจะกลับมาฆ่าฉันอีกครั้ง เหนือเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาเขาเปลี่ยน ความเข้าใจเดิมทั้งหมด เหมือนถูกเผาทิ้งตรงหน้า ข้างในลิ้นชัก นอกจากสมุด ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ห่อผ้าสีแดงเก่าๆ พันด้วยเชือกมอมแมม ตำรวจมองหน้าเขา เหมือนรอคำอนุญาต เหนือพยักหน้าเบาๆ เจ้าหน้าที่แกะเชือกออก ผ้าห่อคลี่ลงอย่างช้าๆ ข้างในคือ รูปถ่ายโพลารอยด์หลายสิบใบ ทุกใบคือภาพของแม่เขา ในช่วงที่เธอตั้งครรภ์ แต่บางใบ มีเงาของใครอีกคน ยืนอยู่ข้างหลัง อยู่ในมุมมืด มองตรงมาที่กล้อง และในใบสุดท้าย มีคำเขียนไว้ด้านล่างด้วยปากกาแดง ฉันจะเอาสิ่งที่เคยเป็นของฉันคืนทั้งหมด เหนือวางรูปถ่ายลงช้าๆ มือของเขาสั่น แต่สายตากลับแน่นิ่ง เขาหันไปมองแม่ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำตอบว่า แก้วค่อยๆเดินเข้ามา เธอกุมมือเขาไว้แน่น น้ำตาไหลเงียบๆ เธอส่ายหน้าเบาๆ แม่ไม่เคยอยากให้ลูกเจอสิ่งนี้ แม่แค่อยากให้ลูกโตมาโดยไม่มีเงาของปีศาจในชีวิตเรา เหนือหลับตา สูดลมหายใจลึก เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ผมเข้าใจแล้วแม่ ผมจะไม่หนีความจริง แต่ผมจะไม่ยอมให้มันทำร้ายเราได้อีก เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินเข้ามาใกล้ แจ้งว่ากำลังตามหาชายชรา ที่ตอนนี้ได้หายตัวไปจากที่สถานี ไม่มีใครรู้ว่าเขาหลบหนีไปทางไหน ไม่มีเบาะแส ไม่มีวี่แวว แต่เหนือไม่ได้กลัวอีกแล้ว เขาพร้อมจะยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อปกป้องคนที่ให้ชีวิตใหม่กับเขา เช้าวันต่อมา ข่าวเรื่องการออกอากาศสดในรายการดัง กลายเป็นกระแสใหญ่ เรื่องราวของแม่ผู้เคยทิ้งลูก แต่เลือกกลับมาเลี้ยงดูด้วยหัวใจ ทำให้คนทั้งประเทศสะเทือนใจ เหนือและแก้ว ออกมายืนต่อหน้าสื่อ จับมือกัน ไม่หลบตา ไม่อายอดีต เราทุกคนต่างมีความเจ็บปวด เหนือพูด เสียงมั่นคง แต่อดีตไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแบกมันไว้ตลอดชีวิต มันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเงาในวันพรุ่งนี้ ผู้คนปรบมือให้เขา ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเหยื่อ แต่เพราะเขาเลือกที่จะลุกขึ้น และเป็นแสงสว่างให้ใครอีกหลายคนที่เคยหลงอยู่ในความมืด แก้วยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุดในโลก แต่เธอคือแม่ที่เลือกกลับมา และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เรื่องราวของแม่และลูกคู่นี้ ไม่ได้จบลงด้วยความแค้น แต่จบลงด้วยการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย พวกเขาเลือกจะสร้างพื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยความรัก และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของหัวใจมนุษย์